คุณได้ summon แฟนคลับโทโฮโปรเจกต์
ฮะโทโฮโปรเจกต์จากไหน อ๋อ
โทโฮโปรเจกต์
สังโยโวเซีย โอ้จะได้เกมสักที setting โอ้โห ต่ำ ปรับสูงไปเลย คอมกู easy
เสียง
お兄ちゃん、このニュース見て。
เขตที่14
どうした？
ไอ้เหี้ยทันจิโร่เหรอ
重視分外。
ไอ้สัตว์ทันจิโร่ ไปเลยทันจิโร่ไอ้เหี้ย
よし。
โอ้โหแล้วโอ้โห frame rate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  แชร์จอไปด้วย Discord กูจะไม่ระเบิดใช่ไหม chapter ที่1ธุรกิจ วิปริต และพิชิตอะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทัน
左よ。
เชี่ย60 fps ไอพี่ตูส บอกอย่าแตะเลยเลย
That ass
ห้ามเจียด cutscene แค่นี้ก็เอา หน้าค่อนข้างเหลี่ยม
คางซิกมา
เนื่องจากที่นี่เกิดภัยพิบัติฮอลโลเกิดขึ้นอะไรตูรูดูตูรูดูตูรูดูดู เนี่ยถ้าไม่เซ็นเซอร์ก็จะเป็นไอ้เอ้ย
<laughs>
เธอไม่ไหวแล้วไอ้
ガラスを割ってくれる、ビリー。
กระจกไม่กันกระสุนหรอก
楽勝、任せとけ。
กว่ากัน
กระสุนยางหรือไม่นี่เงี้ยทำไมมันเด้งออกโง่
お互いストリートで生きる者同士じゃねえか。
มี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  มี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 ขอหน่อย
なんだって。頼むから目閉じるなよ、チーズ。
แล้วก็เพ่ง
ขี่ชนนี่เนาะ
เพ่งเข้ามา
ขี่ชนเข้ามาเลยไงครับโคตรโหด
<laughs> This is the greatest plan นี่ไอ้พวก
Greatest
cunning hair ตายเจ้าเล่ห์ น่าจะเปลี่ยนคันนิ่งเป็นคันนี้
นี่มันขี่เข้ามาสิอีกนะน่าเสียดายจริงใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
やば。
บะฮู โอ้ยอาการแหลกนิดแหลกเล็กน้อย
โบ อ่ะแล้วก็ให้ควบคุมตัวละครใช่ไหม
เอาล่ะกูจะได้จับคีย์บอร์ดแล้วใช่ไหม โอ้ยเหี้ย
ไม่ ไอ้คาซีเปิดตัวเปล่าคาซีเปิดตัว
จริงแท้แน่นอน
อ่ะว่าละ <laughs> บ้านเราพังง่ายเกม
บ้าไอ้เหี้ย อะโดดไม่ได้จบละ จบมันจบเลยเว้ยมันจบเลยเว้ยมันจบเลยเว้ยเกมโฮโยโดดไม่ได้เกมกากไม่เชื่อต้องการสลับเสียงในเกมหรือไม่
ไอ้แม่
やっ、そうだ。
พูดสักอย่าง
에테리얼이야. 이렇게 빨리 나타나다니.
<laughs> ไอ้
เฮ้ยแบบเสียงที่กูคุ้นเคย <laughs> มันกลายเป็นภาษาหลักไปแล้วอ่ะ
แม่งกลายเป็นภาษาหลักแล้วตอนนี้ ปานกลางก็ลื่นพอละ ถ้ามึงดูมัวๆแปลกๆว่ะ ดีไปเซ่
วู้
อะไรการโจมตี
ปด
ปกติสามารถสะสมพลังงานได้ใช่โอเคเก็บเกรดได้แล้วกด E เพื่อปล่อย
กี่กะกี่
skill
กะกี่
ว่า
ยังไงเรียน
อ่าเรียนได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ อาจารย์หายอะ
ว่าจะมีอาจารย์หาย
อาจารย์ไม่หายตัว คือกูนั่งรออยู่ดีเมื่อกี้ก็หายไปเลย แล้วแกก็กลับมาใหม่แล้วแบบที่แกที่บามึงได้ยินเลยมึงได้ยินเปล่าเมื่อกี้
ไม่
ก็แปลกใจว่าเพราะแกไม่ได้ใช้แกพูดโคตรเบาอ่ะ
เมลวิ่งเกิน
1 2 3 4กดค้าง บ้าปรับกลางยังแหลก อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เท่า First Impression แม่งไม่ได้เฮียเท่า Wuthering Waves
質問。一番ディナーに誘いたい人は？
แองเจล่า
<laughs> ไม่อยากคิดหาที่ใครมากที่สุด
<laughs>
มันมีอยู่7รายชื่อในตอนนี้ในหัวกูซึ่งกูขี้เกียจไล่
あ、ディナー？
ค่าเดสอะไรอะเมื่อโจมตีภาวะเดสสะสม โอเคตอนนี้สตูดิสแต็กเกอร์แล้ว เพิ่ม damage
ぼーっとすんなよ。ほら。
ฮ่าฮ่า
これでも食らっとけ。
บอก
เมื่อมี agent สามารถกดสลับตัวละครได้แม่งเฮียกระโดดไม่ได้
ビリー。
เฮียทำไมคนเยอะจังวะ
アンビ、お前に会えてほっとしたぜ。
ええ、私もよ。
動くなよ。
スタンバイ。
俺に任せとけ。
そこだパン。浜ならよ。
消えて。
โอเคไม่อยู่ในตัวนี้ แม่งยังไม่หมดอีกเหรอ ไอ้พอย โอเคแม่งก็น่าจะเป็น ไอ้อะไรเหมือนไอ้เดวิลไม่ขายแหละมั้ง
全員分あるから慌てんなって。
อันนี้มาบู้เลย
弾変えんの忘れてた。
ไอ้เหี้ยบิลลี่แม่งไม่เกมเมอร์เลยว่ะไอ้เหี้ยเกมเมอร์ปกติแล้วยิงทิ้งนัดหนึ่งกด reload ทันทีนะเว้ย
おい、あそこに誰かいるぞ。
<laughs> ทิ้งกระสุน
<laughs> ทิ้งทั้งแม็ก แย่แล้วพี่ชายดูเป็นเฮดมากเกินไปพี่ชายจะกลายเป็น double head กูเชื่อว่าจะมีใครสักคนโดดออกมาจากข้างบนไหม ไม่มี นึกว่าจะโดดออกมาเสียบเลยเฮ้
เอาตัวลองเช่าดิสหลายๆตัวดีกว่า เป็นตัวเราเอาไว้ดูในมือถือหลายๆเครื่อง
จู่โจม ฮาซ่าฮาซ่า
腕が剣みたいに。一つ攻撃に気をつけて。
เฮีย แม่งกลายเป็นร่างโคโมสโตนแล้ว
まだ攻める。
いや、今の火力じゃ無理だな。
ควันขโมง
絶対だ。
พี่ชายเป็นคอม RGB เฮีย โอ้ยโอ้ยซูมออกไม่ได้ยังไงวะอึดอัดชิบหาย <laughs> โบมีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> หมายเลข18มาไกลกี้หมายเลข18ด้วยเหมือนเดิม
หมายเลข18
เฮีย ความช่วยเหลือจาก Hollow Investigative Association <laughs> ไอ้เฮีย ย่อสั้นๆว่า เฮีย
นั่นไง
戻ってきたぞ。くそ、キリがねえ。これじゃ玉代だけで大赤字だぜ。
<laughs> ดีก็แต่ที่นี่กระสุนไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
構えて。
<laughs> ที่นี่กระสุนไม่แพงเท่าไหร่ ควันขโมง
いや、俺じゃねえって。
おーい、こっちだ。急いで。
お疲れ様。
スカーフのしゃべる音符。
おお、もしや。
パエトン。
ไอ้เหี้ยมึงทำตัวเป็นพระเอก No Game No Life ไปได้ไอ้เหี้ย
店長、道案内は頼んだぜ。
ความคิดของแก้วหาเขาไม่สามารถดูประวัติได้เพราะนั้น ตอนทำก็ดู perfect น่าแต่แต่พอใช้จริงแล้วทำไมมัน แกข้างในการอนุญาต
ビリー、修理してきたらターゲットを排除する。
ไอ้เหี้ยปลาอัศนีสัส ถ้าให้กูเดานะมันจะเดินทุกครั้งที่เราเดิน ว่าละ <laughs> ได้เวลาลองตีมันไหมแก
สักครั้งดิกลัวอะไร
ชนะแน่เว้ย เพราะว่าฉันแข็งแกร่งที่สุดไงนะ
ไม่ <laughs> เกมมันง่ายอยู่แล้ว
เกมไม่ง่ายใครก็เล่นได้ ไอ้เหี้ยไอ้พวกถือไฟจราจร ไปเอาเข้ามาเล่นน้ำเหี้ยอะไร
ビリー、修理してきたら。
แล้วกูตีนี่ทำไมเนี่ย
ได้เดนนี่จริง
避けて。ラジャー。
ๆเกมเพลย์เร็วนะ กูมองไป
บูสลิงเว็บแม่งเมากว่านี้ไอ้เหี้ย
อย่างนั้นก็ไม่ อย่างนั้นแม่งก็ไม่โฟคิงอ่ะ
<laughs> แต่เอาตรงไอ้เหี้ย Wuthering Waves แม่งเมากว่านี้อีกไอ้เหี้ย แม่งมีเหี้ยอะไรให้ดูเยอะแยะไอ้เหี้ยมันต้องกดเอง เอาล่ะไม่มีของที่กูหาใช่ไหมกล่องทุกกล่องต้องตีเว้ย Common Sense Gamer เนี่ย หาแดกได้อยู่แล้ว
รอฟังเลย
ไม่มีกล่องใช่ไหม เฮ้ยกล่อง เอาสิตีมาสิ
魂が。
ถ้ามันมีแต่คนเลือกเยอะเป็น fixer ว่ามีคนอยากเป็น fixer
<laughs> Fixer แม่งเจ๋งกว่า
<laughs> fixer แม่งเจ๋งเนี่ย แม่ง employee น้อยสุดนะ <laughs> มันอาจจะได้สุด <laughs> อาจจะเหมือนลิมบัสก็ได้เออว่ะ
여기서 발작인다!
ผู้จัดการถอยไปฉันปลดล็อกเอง
ผู้จัดการถอยไป อีกเซ่
공동 안에서도 길을 가려면 돈을 내야 한다고? 받아라!
แล้วเสียงนี้จะว่าเสียงที่คุ้นเคยอ่ะ
영광의 환영!
<laughs> ไอ้เหี้ยเบียวรับไปซะสตาร์ไลท์มิลาด โอ้ยมิสเตอร์ตัวใหญ่
닭살 도 는 것 좀 봐. 진짜 엄청 센 녀석이 야.
ฝ่ายจราจรแมนนั่นไงวะ
빌리, 너 닭살도 돋을 수 있어?
비유일 뿐이야, 비유. 그냥 적과 싸우는 데 집중해.
เอีย ถูกใจผู้เล่นดีโวเคนซะเหลือเกิน
<laughs>
카피데. 화력 집중. 비켜!
โดดโดดเข้า skill ใหม่ของเลยด้วย
집행.
กูมองไม่ทัน เกมแนวนี้
라자데.
활성이 높아져서 적이 매우 난폭해졌어. 조심해.
แย่แล้วครับโรแลนด์เข้ามา
화력 집중.
The fuck รุนแรง
<laughs> โรแลนด์มาเอาเรื่องฟิกเซอร์กูว่าเลย
<laughs> แง่อะไรแย่ เหี้ยคาซีนแล้ว ภาษาเกาหลี
คนมัน
พี่ชายมาจาก Full Stop Office ดิเฮีย
<laughs> อันนี้เขาใช้ให้กระสุนเล่นโคตรเยอะเลย
บ้านรวย เนี่ย warp ขอบไป
ต้องรวยขนาดไหนวะท่าน
สู้กับแถว warp ไอ้เหี้ย District 23มือแถว warp ขอบไป
<laughs>
What the fuck ไฟเขียวที่มีค่า R ค่า R
아, 맞다. 오면서 쭉 살펴봤는데 꼬리는 없었어.
MB, AST 수치가 255인 파란불은 또 뭐야?
네 점퍼 같은 거야.
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง มันคือค่าสีนี่ว่ะไอ้สัตว์ แม่งไอ้เหี้ยนิโคแม่งบอกว่าไอ้เหี้ยเหยียบมิดมาตลอดไอ้เหี้ยผ่านทั้งไฟเขียวธรรมดาและไฟเขียวที่มีค่าสีแดงเป็น255ไอ้เหี้ย ค่า R เป็น25ตอนแรกกูงงว่าค่า R คือเหี้ยอะไรแม่งคือโค้ดสีไอ้เหี้ยสีแดง
ค่าเด็ก โคตรสีไง
<laughs> ไอ้สัตว์ มึงฝ่าไฟแดงเหรอนิโค What the fuck is this shit Flat drive ไอ้เหี้ยแม่งสร้อยเป็นรูปสว่านกันเลย
แม่ง <laughs> กูรู้มึงจะเล่นมุกอะไรครับอย่า
ฟ็อกซี่ปลดราคาคิดว่าไม่งั้นนิโคไม่ให้ฉันกินข้าวแน่วงเล็บตรงนี้ต้องร้องไห้ คืออะไรมึงเขียนไม่ให้ใคร อย่าอ่านข้อความที่ไอ้เหี้ยวงเล็บ กูว่าอะไรเหี้ยไม่เหี้ยอีเมล รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใครเข้ามาอีกเนี่ย
저 같은 사람도 괜
มากันไม่ขาดสายแย่แล้ว <laughs> มาลุกทุก 5 นาที
โคลินเวกเลต เฮียนี่มัน โซดาบัตร มินิ
스타라이트 반짝이니
สแตนลีย์เถอะ
แค่กูอะไรจะพูดเลยเหี้ยเมื่อกี้
준비 완료.
종이 두 자루이니
<laughs>
언제든.
스타라이트
Star Litter ชิปบี้เดอะบิลลี่เหี้ยแม่งเลื่อนแบบ
ตื้อตื้อตื้อ
เลื่อนวนงี้ด้วย
แย่ละ Infinity
Infinity ฮ่าฮ่าฮ่า Infinity เอ้า Baby I'm play with you
เฮ้ยยูกินะ
นะ
เมื่อกี้
꼬리 손질할 때네요.
อันนั้นขวาตรงขวาล่างนี่คืออะไรคามิน่าเหรอ
좋았어. 일하러 갈 시간이야.
ไอ้เหี้ยคามินะ
อันตอนทอมอันตอน
ไอ้ อันต้นนี้ว่าตัว เนี่ยแล้วอันต้นมันมาด้วย ซูเปอร์เฟอรี่
이번엔 중노동인 거야?
เบิร์ด
เป็น
แม่งถือตึกมาฟาดเขา
메이 드장 유나가 인사드립니다.
ถือตึก
도움 필요해?
เดี๋ยวใช้ตุ๊กตา เมื่อกี้
하나, 둘.
อะไรอะตุ๊กตาช้างไทย
응? 제게 무슨 용건이라도?
ลูซี่ I couldn't wait for you
ลูซี่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ผมเหลืองตาแดงไซส์ขนาดนี้ฟันเดสกัน
すみません。
私に命令を。
เสียงมันคุ้นจังเลยวะ ชื่อตัวอะไรนะ
โคลิน
見ないでください。
แบบ
วอต
มัน อ่ะโนอาลิกเทเลอร์
โคโคน่า วอลลุ่มเลยเอาภารกิจต่อไปคืออะไร ค้นหายาได้ไหมกล่องเบตเตอร์เล็ตกล่องเบตเตอร์เล็ตทำเฮียได้เลยซิกสตรีท ใช่กล่องเบตเตอร์เล็ต โคตรอึดอัดเลยเฮียพอแม่งลูกกิ้งเมาส์เลื่อนเข้าเลื่อนออกไม่ได้เนี่ย กูอยากซูมออกกูขาดอากาศหายใจ
<laughs>
กรอกชื่อผู้ใช้ อะไรเนี่ย เมโทรกอบบิน วิอาจะปนี้ แล้ว quest อะไร
เดี๋ยวนะบิลลี่เหรอ
ซิสตี ปีรีเดอะคิด
บิลลี่
เนี่ยแล้วเมื่อกี้กูต้องใส่มุกคาเมนไรเดอร์ได้ คาเมนไรเดอร์โกสไอ้เหี้ย
เอาแล้วเรียกแฟนคลับไม่ได้ไม่ได้จากทั่วโซเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ถ่ายเป็นสเก็ตบอร์ดก็เจ๋งดี
ฟู้ดแพนด้า พี่ชายซิกมาพี่ชายเหมียววิ่ง
นานามิไอ้เหี้ย
<laughs> เคนโตนานามิ พี่ชายกำลังทำอะไรอยู่ คีย์บอร์ดพี่ชายนี่ดูใช้การไม่ได้แล้วน่าจะละลายแล้วมั้ง
<laughs> หลอมเหลว
เข้าร้านได้ไหม ไม่ได้ร้านปิดนี่หว่า แล้วมึงมานั่งได้ไงเนี่ย ร้านเปิดตลอด24ชั่วโมง ไอศครีมคิงดอมเธอรักฉันฉันรักเธอมีสุไอศครีมแอนชา เฮียถังขยะ
นี่ไงน้ำฝนนะ <laughs> อีกแล้วเหรอมึงจะมุดแบบอีกเกมมึงไม่ได้แล้วเว้ย
แมว สถานีไฟใต้ดิน
สถานีรถไฟใต้ดิน ชิบูย่า
อีเอาให้เขาไปได้ด้วย
อีช่างเองอยู่
อีช่างไม่ช่างนี่ชีเตคุเลนายเขา นี่แม่งที่คุ้นๆเลยนะอุ้ยเฟอรี่ <laughs> ชื่อเกย์
เฮ้ยอย่าทำเด็ก
<laughs> ชื่อเกย์ซะด้วย หมายถึงเกรน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เกย์วันนี้ไอ้เกร ฟูบัสเตอร์ โอ้ละขอโทษไอ้เกย์ ผมไม่อยากคุยโอเค เข้าได้ไหมนี่อะไรเนี่ย แม่งไอ้เหี้ยไม่สามารถแหย่มุมกล้องออกไปอีช้างเมช้างนี่ อ้อ <laughs> แม่งเดินแทรกก็ไม่ได้
แม่ง ตัวใหญ่ hitbox อ้วนตัวเล็กมันก็ hitbox อ้วนเหมือนกัน <laughs> ไม่ทุกคนไม่อ้วน
ถ่ายรูปรถไฟ
เขาถ่ายอะไรอะดูเข้ากล้องได้ไหม
ถ่ายกูดีกว่าเหี้ย
เฮ้ยอีช่างไม่ดู
มันคงจอด
โอเคไม่จับ
หูฟังไร้สายพังแล้ว <laughs> ทำไมอยู่ก็ไม่มีเสียงใช่หูฟังไร้สายเขาพัง
บอกแล้วค่ะ ใช่ใครเขาใช้หูฟังไอ้เหี้ยเขาใช้ลำโพงเดินถือมา
ไอ้เหี้ยบอมโคล่าแม่งล้อฟอเอาแน่เลยเหี้ยนุกล่าโคล่า
นุกลักคุณล่ะ
ไม่ใช่นี่ ดาเลกาอิตะโกโตบะ
<laughs> ท่านางมันคุ้นจังเลยวะ นั่งหา reference แล้วเนี่ยโคตรมัน
<laughs> นั่งดูเมืองนี้
อะไร
เกมที่ดีคือเกมที่สภาพแวดล้อมน่าสนุก ตรงนี้แม่งเหมือนจะแบบว่าในอนาคตมี quest ตรงนี้แน่นอนไว้ไกลกี่หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์
มีคนมานอนอยู่เว้ยกูเชื่อเลย
จอยอัส
Join us
แม่งแถวนี้แม่งมีแต่เฮลไดเวอร์รถบริษัทแรนดอมเพย์ ไม่ใช่บริษัทพาวเวอร์เพย์
รถ
อุ้ยแมว โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย interact กับแมวไม่ได้เกมกาก
<laughs> อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะลูบหัวอุ้มกินเนี่ย
<laughs> กินแมวโป้
เชื่อแม่งเยสด
เยสดไอ้เหี้ยรถ โคตร
<laughs> กูแม่งแต่การตายกับมันของอะไรธรรมดาอย่างงี้ด้วย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งรถ
มองทุกอย่างไอ้เหี้ยตกใจกับทุกสิ่ง
ใคร
หัวของเธอเป็นลำโพงเหรอฮะซีบีดีบีดีดอมดอมเย่เย่เย่ what the fuck <laughs> แย่แล้วกูหนีจากตรงนี้ก่อน
แม่งแย่แล้ว reference Skibidi
กูหนีจากตรงนี้ไง ไอ้เหี้ย reference Skibidi Toilet ไอ้สัตว์ Jesus Christ คูดบัส The fuck is this shit is Sigma balls.
シートベルト締めとけ。と。
死刑。